ผักบุ้งสุดปังสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับงานที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วนะอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆก็คืองานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะพาไปชมที่บูธนิสสันกันนะคะ ว่าเขามีอะไรดีๆบ้างไปกันค่ะ แล้วก็บนเวทีของเรานะคะ ที่โชว์อยู่ตอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นนิสสันเทอร่าสปอร์ตนะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีค่ะ สีเทาที่โชว์อยู่บนเวทีเนาะแล้วก็สีดำแล้วก็สีขาวนะคะ ราคาเพียง 1,555,000 บาทนะคะ แล้วก็นิสสันคลิก MY23 เนี่ยค่ะเขายังไม่เปิดราคามาเลย แต่ว่าเดี๋ยวผักบุ้งจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปชมรุ่นอื่นกันค่ะ และนี่ก็คือตัว Nissan Terra Sport นะคะ ที่โชว์อยู่บนเวทีเมื่อสักครู่เลยนะคะ ถ้ามองจากด้านหลังของเรานี่ค่ะ เห็นเด่นชัดเลยค่ะคำว่าสปอร์ตมาจาก Terra Sport นั่นเองนะคะ แล้วก็ทุกอย่างที่เคยเป็นโครเมียมนะคะ เขาจะตัดด้วยสีดำเลยไม่ว่าจะเป็นชิ้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวครอบประตูท้ายเนาะเปิดปิดประตูท้ายค่ะ แล้วก็มีสปอยเลอร์สีดำด้วยนะ มากับครีบฉลามสีดำ นี่ค่ะราวหลังคาก็เป็นสีดำด้วยนะคะ แล้วก็ล้อของเรานะคะ จะเป็นล้อลายนี้เลย พร้อมกับยาง Bridgestone นั่นเองนะคะล้อ 18 นิ้วเลยโอ้โหถือว่าหล่อมากๆนะคะสำหรับคันนี้ มาด้านข้างของเรานะคะ ก็จะเป็นบันไดข้างที่เป็นสีดำมือจับประตูก็สีดำด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ กระจกมองข้างของเรานะคะ ก็เป็นสีดำบอกแล้วค่ะ อะไรที่เขาเคยเป็นสีเดียวกับตัวรถ หรือว่าเป็นสีโครเมียมเนี่ยเขาจะตัดด้วยสีดำทั้งหมดเลย นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสีดำนะคะ มาด้านหน้าของเรานะคะ เขาก็จะยังคงด้วยตัดด้วยสีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดตกแต่งกันชนหน้า หรือว่าชุดตกแต่งไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้ของเดิมจะไม่มีพอใส่สีดำแล้วทำให้รถนี่หล่อดุขึ้นไปอีกเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสีดำนะ กระจังหน้าของเรานี่ค่ะดำหมดเลยโอ้โหดูจากด้านหน้าหรือว่าด้านท้ายบอกเลยว่ารถคันนี้หล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดุมากเลยค่ะสำหรับภายในเราไปดูภายในกัน นี่เลยค่ะ ภายในของเรานะคะ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ อะไรที่เคยเป็นสีเงินนะคะ ไม่ว่าตรงนี้นะ ของเดิมจะเป็นสีเงินนี่ค่ะ ตรงนี้นะ ตรงเกียร์นะคะ แล้วก็ตรงคอนโซลข้างหน้านะคะ นี่เขาเคยเป็นสีเงินเขาจะตัดด้วยสีดำแต่ตรงไหนที่เคยเป็นสีแดงเขาก็ตัดด้วยสีดำนะ แล้วก็เดินงานด้วยด้ายสีเทา ถือว่าแบบดูหล่อและหรูหรามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผงข้างประตูหรือว่าคอนโซลนะ ส่วนออปชันทุกอย่างนะคะ ก็ยังคงล้ำเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นกันนะคะ และนี่ก็คือ Nissan Navara Pro 4X นะคะ คันนี้นะคะเหมาะกับสายลุยมากๆเลย แต่งได้แบบเต็มสุดยอดเลยนะคะ จากนิสสันที่เอามาโชว์กันนะ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้านะคะ นี่มีหลายจุดเลยค่ะคันนี้นะ เดี๋ยวผักบุ้งจะพาไปดูราคาของแต่งกัน เดี๋ยวเคาะให้ดูนะคะว่าอันนี้เป็นเหล็ก โอ้โห ทั้งคันเลยค่ะ เห็นแล้วแบบชอบมาก สายลุยห้ามพลาดเลยสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าแต่งได้สุดยอดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นล้อชุดตกแต่งทั้งหมดนี้หูอันนี้ก็สายลุยสายแคมป์ได้หมดเลยนะคะ นี่พามาดูราคากัน ที่แต่งทั้งหมดรอบคันนะคะ วันนี้ ห้ามพลาดเลยค่ะ เด็ดมากสำหรับคันนี้ค่ะ และนี่ก็คือ Nissan Black Edition นะคะ คันนี้นะคะ ก็ตกแต่งมาจากโรงงานหล่อไม่แพ้กันเหมือนกันนะคะ คันนี้ก็มีทั้งหมดด้วยกันทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ทั้ง 4 ประตูแล้วก็แคปเลยนะคะ บอกเลย แต่ถ้าหลาย ๆ ท่านนะ แบบว่าชอบตัวรถอยากแต่งแบบนี้แต่แบบอยากได้อีกทรงนึงอะไรเงี้ยผักบุ้งก็มีตกแต่งให้นะ หลาย ๆ คลิปลองไปดูกันได้นะคะ บอกเลยว่าหล่อกันไม่แพ้กันไปจากตัวนี้แน่นอนค่ะ แต่ถ้าใครชอบสีเทา สีเทาเนี่ย4ประตูเราจะมีให้เลือก 2 แบบนะคะ เป็นตัว Black Edition ราคา 934,000 หรือว่าตัว Limited ของเรานะคะ แบบนี้เลยค่ะ เป็น Nissan Navara 70 ปีค่ะ ราคา 944,000 บาทจ้ะ และนี่ก็คือไฮไลท์เด็ดของเรานะคะ รถที่ขายดีที่สุดในบูธนิสสันเลยนี่ค่ะนิสสันคิกรุ่น Autech นะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าใช้ชื่อชุดแต่งเนี่ยเดียวกับประเทศญี่ปุ่นด้วยนะ แล้วบอกเลยผักบุ้งได้ไปลองขับลองใช้ถือว่าติดใจมากๆเลยค่ะ เราขับไปจันทบุรีนะ เติมน้ำมันเต็มถังจากบ้านไปจังหวัดจันทบุรีไปกลับเนี่ยบอกเลยว่าน้ำมันเหลือเกือบครึ่งถังสุดประทับใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าตอนแรกใช้นิสสันอีกคันนึงนะที่เป็นรถของเราซึ่งมันแบบ 8-9 ปีแล้วอะน้ำมันมันหมดถังแน่นอน เพื่อนอีกคนนึงเอาไปก็หมดถังแต่คันนี้ยังเหลือถือว่าแบบทั้งขับสนุกแล้วก็ปลอดภัยนะเทคโนโลยีล้ำและที่สำคัญนะสุดยอดความประหยัดน้ำมันที่ไม่มีใครทำได้แน่นอนค่ะสำหรับนวัตกรรมนี้นะคะ บอกเลยว่าหลาย ๆ ท่านประทับใจใช้แล้วลูกค้านี่หูชมทุกคนเลยค่ะที่ซื้อไปนะ ใครก็อย่าพลาดนะคะ มาถึงบูธนิสสันอย่าลืมมาเลือกซื้อเลือกชมรถนิสสันคิก autech ของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันค่ะ ที่เป็นรถอีโคคาร์อันดับหนึ่งเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะนิสสันอัลเมร่าของเรานะ ตัวนี้ที่โชว์นะคะ จะเป็นรุ่น VL สีขาวหลังคาดำนะคะ ราคาของเขานะก็อยู่ที่ 655,000 บาท แล้วก็เพิ่มสีหลังคากับสีขาวมุกเนี่ยอีก 15,000 บาทค่ะทำราคาออกมาดีแล้วก็อัตราเร่งไม่แพ้กันนะคะประหยัดน้ำมันเหมือนกันตัวนี้ก็ขายดีเคยครองอันดับหนึ่งมาแต่ตอนนี้นิสสันคิกของเราแซงไปแล้วค่ะ เพราะเทคโนโลยีของเขานะคะ ไม่มีใครทำได้บอกเลยว่าวันนี้ไฮไลท์เด็ดของนิสสันผักบุ้งก็พาไปชมหมดแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจโปรโมชั่นเด็ดๆนิสสันหรือว่าอยากเข้ามาในงานมาหาผักบุ้งมาเลือกซื้อรถยนต์นิสสันแต่ยังไม่มีบัตรเข้างาน ให้โทรมาหาผักบุ้งเหมือนเดิมค่ะ 0650532924 นะคะ ผักบุ้งจะ standby อยู่ที่งานอยู่ในบูธนิสสันทุกวันค่ะ รอลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาซื้อรถกับเรานะคะ ก่อนไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผักบุ้งเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดเงินมาจองรถกับผักบุ้งเยอะๆนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ
That's heaven blue rubber.
A higher amplitude equates to a higher volume.
There's only one thing we can do.
Certainly I'm your lawyer.